วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับมา เช็คการกลับสัดของหมูนะครับ ก็คือหลังจากที่หมูของเราผสมพันธุ์ไปแล้วนั้นนะครับ หมูของเราผสมพันธุ์ติดไหม ถ้าหมูของเราผสมพันธุ์ไม่ติดนะครับ หมูมันก็จะ กลับมาเป็นสัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ วิธีการตรวจสอบเพื่อความมั่นใจว่าหมูของเราที่ผสมพันธุ์ไปแล้วนั้นนะครับ ผสมพันธุ์ติดไหมนะครับ เป็นวิธีตรวจสอบที่ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไร การเช็คการกลับสัดของหมูเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับ เพราะ การผสมพันธุ์ของหมูบางครั้งนั้นอาจจะไม่ติด จึงทำให้หมู ของเรานะครับไม่สามารถมีลูกได้ นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่มีการตรวจ เช็คการกลับมาเป็นสัดอีกครั้งหนึ่งของหมูนะครับ เราก็จะพลาดโอกาสการที่เราจะมีลูกหมู เพราะคนส่วนใหญ่นะครับจะเข้าใจว่าเมื่อผสมพันธุ์ไปแล้ว หมูก็จะมีลูกให้เรา แต่นะครับในบางกรณีนั้นผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามานะครับ มันทำให้ หมูของเรานั้นผสมพันธุ์ไม่ติด ก็จึงกลับมาเป็นสัดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราผสมพันธุ์หมูไปแล้วนั้นนะครับ เราก็มีการจดบันทึก วันเวลาที่หมูผสมพันธุ์กำหนดคลอดนะครับ แล้วก็ ตรวจการกลับสัดนะครับ การกลับสัดคืออะไรนะครับ การกลับสัดก็คือการที่หมูผสมพันธุ์ไปแล้วไม่ติด และก็กลับมาเป็นสัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะ มาตรวจกันนะครับ ซึ่งก็ครบกำหนดการตรวจพอดีเลยนะครับ การตรวจเช็คการกลับมาเป็นสัดนั้น เราต้องทำหลังจากเราผสมพันธุ์ไปแล้วประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม วัน หรือเฉลี่ยนะครับ หรือโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากวันที่เราผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ เราจะกลับมา อาการกลับมาเป็นสัดมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ หมูของเราจะมีอาการเป็นสัด เหมือนปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ ก็จะมีอาการอะไรบ้างที่แสดงว่าหมูของเราเป็นสัดนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้แล้วนั่นก็คือ มีอาจจะมีอาการกระวนกระวายขึ้นขี่หลังตัวอื่น ปัสสาวะบ่อยแต่ปัสสาวะน้อย เบื่ออาหารจากที่เคย ร้องกินอาหารกับก็นิ่งเงียบไม่ร้องกินอาหาร หรือที่สังเกตได้ชัดโดยเฉพาะหมูสาวนะครับ หมูท้องแรกก็คืออวัยวะเพศจะบวมแดงเห็นได้ชัดเจน นะครับตรงนี้ผมก็จะมาเช็ค การเป็นสัดของหมูผมนะครับ ซึ่งเป็นหมูสาว นี่เป็นท้องแรกของเขาโดยปกติแล้วหมูสาวนั้น อวัยวะเพศนั้นจะบวมแดงชัดเจนเมื่อเป็นสัดนะครับ ตอนนี้ มาถึงเจ้าทองแดงนะครับ เจ้าทองแดงก็ครบวันนี้พอดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันวันนี้พอดีนะครับ ก็ อวัยวะเพศก็ไม่บวมแดง เจ้า ทองเหลืองนะครับ มาดูที่อวัยวะเพศเจ้าทองเหลืองก็ อวัยวะเพศก็ไม่บวมแดงนะครับเจ้าทองเหลืองจะผสมพันธุ์ช้ากว่าเจ้า ทองแดงสองวัน นะครับ แต่โดยปกติแล้ว ถ้าหมูสาวเป็นสัดนะครับ อวัยวะเพศจะบวมแดง ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ แล้วค่อยเป็นสัด แต่มาเช็คดูทั้งสองตัวนี้ ซึ่งมีระยะการผสมพันธุ์ต่างกันแค่สองวันนี้ ไม่มีอาการบวมแดงของอวัยวะเพศนะครับ อาการกระวนกระวายก็ไม่มีอาการ เบื่ออาหารก็ไม่มี ก็เป็นที่มั่นใจได้ว่า หมูของผมนะครับ ผสมพันธุ์ติดแล้ว หลังจากที่เช็คดูแล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นสัดไม่มีอาการเป็นสัด ก็เป็นที่มั่นใจได้ว่าหมูสองตัวที่ผมผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ เขาติดลูกแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ต้อง ให้อาหารเป็นปกติไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเพิ่มอาหารให้ ก็เลี้ยงดู เลี้ยงหมูตามปกติของเรา อาหารให้เท่าเดิมไปก่อน ยังไม่ถึงเวลาต้องเพิ่มอาหารให้หมู ให้เขากินตามปกติไปก่อน นี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับผู้เลี้ยงหมูของเราเพื่อที่จะไม่พลาดในการสร้างรายได้ในการที่เราจะมีลูกหมูนะครับ ถ้าเราชะล่าใจนะครับ ไม่เช็คการกลับมาเป็นสัดของหมูนะครับ หมูของเราอาจจะไม่มีลูกให้เราก็ได้ ก็ฝากให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ